เนื่องจากว่าฝนตกชุกตกหลายแต่คุณนิชาครับ ซึ่งได้รับผลกระทบพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกกุยช่ายนี่แหละครับ เป็นภาวะรากเน่าครับ เกิดจากเชื้อราที่โคนต้น ขณะนี้ครับปัญหาดินเสียยังแก้ไขบ่ได้เพราะว่าดินเนี่ยเป็นกรดคือเก่าครับ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจความเสียหายหลังเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลงมาอย่างหนักครับ ในพื้นที่ตลอดทั้งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะอยู่บ้านนาเพียงหมู่ 4 ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกกุยช่ายรายใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น ได้รับผลกระทบจากพายุที่ตกลงมาครับ เหตุให้เกิดน้ำขังในพื้นที่ทำการเกษตรเกิดความเสียหายครับ โดยพบว่าปริมาณน้ำฝนจำนวนมากเลยส่งผลเหตุให้รากของกุยช่ายนี่เน่า ขณะที่บางต้นเกิดเชื้อราอยู่ที่รากบริเวณโคนต้น เหตุให้ขณะนี้เกษตรกรเร่งสำรวจความเสียหายและพ่นยาเพื่อป้องกันและควบคุมผลผลิตครับ
ค่ะผู้สื่อข่าวไปเว้ากับนายจำรูนวงละครอายุ58ปีผู้นี้ล่ะค่ะที่อยู่บ้านนาเพียงหมู่ที่4ตำบลสำราญอำเภอเมืองขอนแก่นเพิ่นบอกว่ากุ้ยช่ายนี่เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำเยอะระหว่างถ้าแชะน้ำหลายก็สิมีโรคตามมาหลายโรคโดยเฉพาะโคนเน่าและก็เชื้อราซึ่งเจอปัญหาหลายนะคะในช่วงฤดูฝนและอีกหนึ่งปัญหาที่พบก็คือเรื่องของดินเสียปลูกแล้วต้นบ่ใหญ่ใหญ่ซ่าได้ผลผลิตบ่ได้ตามที่ต้องการซึ่งเกษตรกรหลายคนก็เลิกปลูกไปเศร้าปลูกเพราะว่าแก้ปัญหาเรื่องของดินเสียบ่ได้ไปฟังเสียงเกษตรกรผู้ปลูกกุยช่ายค่ะ
เป็นครับมันเป็นแบบว่าเป็นพืชที่บ่มักน้ำคักปานใดมันสิทำให้แฉะน้ำแล้วก็มีโรคตามมาหลาย
ครับเป็นโรคหยังแหน่พ่อที่เคยเห็น
โคนเน่าพวกนี้ล่ะ
โคนเน่า
ครับเกี่ยวกับโคนเน่า
ขึ้นราบ่
ราก็มีราผักกาดหรือราหยังที่เป็นคล้ายๆไข่แมงสิขึ้นนำต้นแต่ก่อนว่า
แล้วผลผลิตมันดีบ่พ่อช่วงนั้น
ทอมมี่กุยช่ายเขียวนะคะผักแป้นบ้านเฮานี่บอกกิโลกรัมละ35บาทนี่นะคะซื้อไปคั่นส้มกุยช่ายขาวอันนี้กิโลกรัมละ95บาทค่ะ
ครับ
กุยช่ายขาวเนี่ยผลผลิตต่อครั้งประมาณ20กิโลกรัมได้เงิน 1,800 บาทนะคะส่วนกุยช่ายเขียวเนี่ยได้ผลผลิตต่อครั้งเนี่ยประมาณ200กิโลกรัมค่ะก็ได้เงิน 6,000 บาทถ้าปลูกใหม่ใส่เวลาทั้งเบิด3เดือนจังสิเก็บได้หลังจากที่ตัดเทื่อแรกแล้วนะคะแล้วก็เว้นไว้อีก45มื้อจังสิสามารถเก็บผลผลิตได้ในครั้งต่อไปค่ะอันนี้ก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกรเนาะ